แบบนี้คือแบบสภาพเดิมๆก็หนักนะครับอันนี้หนักมาก
นี่นะ
อืมดีนะลองพื้น
แต่ผมมีไว้ให้กำลังใจคนอื่น
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ขออนุญาตเริ่มต้นที่เจ้าของโปรเจกต์แล้วกันครับพี่เมย์ครับในฐานะเจ้าของค่ายด้วย
ค่ะ
สักทีวันนี้หลังจากที่เราซุ่มกันมานานในการถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรักมหาสมุทรครับเป็นไงบ้าง
อ๋อเป็นการถ่ายทำที่เรียกว่าสนุกแล้วก็มีความแบบว่าความมันความเดือดความอะไรหลายๆอย่างอยู่ในแบบซีรีส์เรื่องนี้ค่ะไม่ว่าตั้งแต่ตอนทำบทจนถึงถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเลย
ต้องต้องไปอยู่ที่ทะเลแบบเป็นเดือนๆเลย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วถามได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างดูจากสีผิวพี่เนเป็นต้นค่ะ
เหมือนเหมือนฟังแล้วแบบเออใช่
พี่เมย์เป็นไงครับเรื่องนี้มันท้าทายยังไงครับ
<laughs> เออ
การกำกับ
ครับผมผมว่ามันมันต่อสู้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะมากเลยนะทะเลอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าการอยู่บนเรือเนี่ยนอกจากอย่างเราไปอ่าไปสเกลโลแล้วใช่ไหมครับแล้วในขณะที่วันถ่ายทำมันมีทีมงานมากกว่านั้นอีกแล้วช่างภาพจะเมาเรือไหมมันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องจัดการให้มันให้ได้กับเวลาที่เรามีอยู่แต่เวลาก็ไม่ได้น้อยนะหมายถึงว่าแต่ว่าก็ ก็สามารถผ่านมันมาได้ครับแล้วก็สมบูรณ์อย่างที่อยากได้
เหมือนว่าตั้งใจเลือกไปถ่ายช่วงที่ทะเลกำลังสวยมากๆด้วยร้อนแต่อากาศร้อนมาก
ใช่ใช่ค่ะ คือเราเราเราแบบเอ่อตั้งใจทำโปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว เตรียมตัวตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว แล้วเราก็แบบคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายมากๆเขาบอกว่ามีนาคมไปเลยเกาะกูดสวย ไปถึงฝนตก
เสียใจ
เป็นไงเป็นกลายเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาฮะนี่ในการทำงาน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าเราทำเต็มที่ทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะ เรายกคนไปกันเกือบเจ็ดสิบคนนะคะ กับทีมนี้
นักแสดงของคนนี้เป็นไงฮะพี่เมย์
อ่านักแสดงใช่ไหมครับ
นะทั้งคู่เป็นไงบ้าง
เออคือฟอร์ทีแบบมันคือเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เจอกันมาเว้นไปประมาณหนึ่งปีกว่าๆจริงๆแล้วแล้วการที่ได้ได้กลับมาเจอน้องอีกครั้งในในวันที่เวิร์กช็อปก่อน คือผมประทับใจมากเลยนะรู้สึกว่าแบบไม่ไม่คิดว่าเขาจะแบบ up level ตัวเองมาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้การถ่ายทำมัน มันลื่นไหล
ครับพี่
สำคัญที่สุดเลย
นี่เรื่องนี้มันมีฉากต้องถ่ายใต้น้ำด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่เนยกับการ
เอ่อฉากใต้น้ำเนี่ยก็
ฉากใต้น้ำเอ่อเราเราไปเรียนก่อนใช่ไหมคะแล้วก่อนที่เราจะลงถ่ายใต้ทะเลจริงๆอะค่ะ
ครับ
เรามีการซ้อมก่อน เรามีซ้อมใต้สระก่อนนานเหมือนกันค่ะ กว่าจะแบบให้น้องทุกคนแบบแน่ใจแล้วว่ามั่นใจว่าลงไปแล้วถ่ายได้ เพราะว่ามหาสมุทรต้องมีความแบบมั่นใจมีความเป็นมืออาชีพในการลงไป แล้วน้องต้องถอด regulator ต้องถอดหน้ากากใต้น้ำและลืมตาใต้น้ำด้วย ก็เลยมีการซ้อมกันใต้สระก่อน
อย่างพี่เมย์ก็คือลงไปดู
ลงไปด้วยค่ะ
ด้วยเป็นไงเป็นไงบ้างคะ
ลงไปด้วย ครั้งแรกวันแรกอย่างที่บอกกลัวตายมากเลยค่ะ แต่ว่ามันได้ภาพที่ดีแล้วภาพที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายขึ้นมาจริงๆนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องๆทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วเราก็อยากจะเห็นภาพนั้นด้วยตาตัวเอง
ใน part ของการกำกับมันยากแค่ไหนพี่เมย์ในการที่ต้องกำกับภาพใต้น้ำเลย
เอ่อคือคืองานใต้น้ำนะครับมันมีการซ้อมข้างบนก่อน
อืม
ครับความหมายคือซ้อมบนบกจริงๆนี่แหละแล้วก็มีซ้อมในในที่โรงเรียน แล้วก็พูดถึงว่าเราก็จะคุยกันว่าเราเราต้องการอะไรในซีนนี้บ้างนะครับส่วนในตัว ต้องรักมหาสมุทรเนี่ยเขาพอเขาคือมันเป็นช่วงหลังๆที่ถ่ายทำด้วยเขามีความเป็นต้องรักมหาสมุทรในมุมมองผมมากไปแล้วมากมากจนแบบพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือสิ่งที่เราต้องการแล้วครับว่ามันจะเป็นไงบ้าง
เรื่องเรื่องที่ต้องการจะสอดแทรกความสวยงามของท้องทะเลไทยพอสมควรเหมือนกันพี่เมย์
ใช่ใช่
ตั้งใจมากน้อยขนาดไหนในการที่หาภาพสวยๆมุมสวยๆของท้องทะเลไทยมาใส่ในซีรีส์
เรียกว่าเราไป scout โลกันหลายรอบมากๆเลยค่ะ
ครับ
ว่าเราจะถ่ายตรงไหนตรงไหนดีแล้วก็อันไหนที่จะสามารถแสดงความเป็นมหาสมุทรได้จริงๆเพราะว่ามหาสมุทรคือเขาเป็นคนหนุ่มชาวเกาะจริงๆ เราอยากให้เห็นเออมันมีวิถีชีวิตบางอย่างที่เรานำเสนอให้เห็นแล้วก็อยากให้เห็นว่าความบ้านๆของเขาอะเอาชนะใจหนุ่มเมืองกรุงคนหนึ่งได้ค่ะ
แสดงว่าซีรีส์นี้ก็คือเหมือนจะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ไหมพี่พี่เมย์
อะไรนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้จะกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวได้ไหม
วิอยากจะให้เป็นอย่างนั้นค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวทะเลไทยกันค่ะ สวยงามจริงๆ
อาจจะมีเสริมก็คือเรื่องนี้ถ่ายช็อตกว้างเยอะเหมือนกันครับอยากหมายแบบเป็นกว้างมากๆจะทำให้ได้เห็นแบบว่าความสวยงามของที่นี่
มาที่นักแสดงสองคนก่อนนะ เอาเจ้าพอร์ตก่อนแล้วกันครับในฐานะมหาสมุทรครับเราเป็นหลักเลย
อ่ะครับผม ใช่ผมผม love character นี้มากตั้งแต่วันที่ที่ถามว่าพูดใต้ได้ไหมเราบอกว่า พูดได้นิดหน่อยแต่ก็ต้องทำไม่ได้ครับแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ได้อ่าน character หมาสมุทรมันคือ character ที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราจังเลยอ่ะ มันใกล้แต่ก็รู้สึกว่ามันไกลมันเป็น ชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ที่สู้ชีวิตมากๆเรารู้สึกว่าเราได้เป็นเขาอ่ะเราภูมิใจมากๆแล้ววันที่เราได้ถึงเกาะจริงๆอ่ะมันคือแบบ เข้าใจมหาสมุทรจริงๆเลยอะวันที่ได้ลงน้ำวันที่ได้เป็นเขาอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เป็นมหาสมุทรก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกับบทนี้
บทของเรามีความยากพอสมควรเหมือนกันมันเป็นหนุ่มชาวเกาะพูดใต้แต่จะต้องเก่งเรื่องท้องทะเลด้วย
ใช่ จริงๆที่จริงมีหลายอย่างที่ต้องฝึกครับอย่างเช่น พูดใต้เนี่ยจริงๆผมเป็นเด็กโตที่ใต้แต่ว่าไม่เคยพูดในชีวิตประจำวันเลยก็จะพูดไม่ได้แบบพูดเลยแรงเลยไม่ได้ อย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าเป็นการดำน้ำก็ไม่เคยดำครับหรือมีฉากบู๊ฉากแอคชั่นหรือว่าฉากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างเยอะมากก็เลยแบบท้าทายมาก
แต่พอมาจากเจอกับหนุ่มไฮโซจากกรุงเทพว่าไงฮะคุณนัก
ใช่
อ่า
เขียน ขยับไปที่
คือผมรู้สึกว่าอย่างตัวคนต้องรักครับมันมีความยากตรงที่ว่าเอ่อพี่เมย์อยากได้ความสวยและความหล่อในคนเดียวกันคือตอนแรกตอนที่ตีตีตีความก็รู้สึกว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไงที่แบบว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยไม่ว่าหันมุมไหนก็คือสวยและหล่อด้วยจนแบบว่าเราผ่านการเวิร์กช็อปมาผ่านแบบนิสัยของเขาจนสุดท้ายก็โอเคออกมาในรูปแบบนี้แล้วก็จริงๆความตื่นเต้นของผมน่าจะเป็นเรื่องของถ่ายซีนดำน้ำครับเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าผมทั้งสองคนก็คือแบบมันเราไม่เคยมี skill เรื่องของการดำน้ำมาก่อนอย่างนี้แล้วซึ่งช่วงเวลาในการเตรียมตัวมันแอบสั้น แล้วก็โชคดีที่เหมือนเรามีพี่ครูสอนที่แบบว่าคอยดูแลเราตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนที่ลงไปถ่ายจริงซึ่งซีนที่แบบมีการจูบกัน แล้วก็ถอดหน้ากากก็คือเราถ่ายกันใต้น้ำจำได้ว่าลึกประมาณสิบเมตร
ใช่ใช่
สิบเมตรจริงๆพอเห็นภาพรู้สึกว่าโอ้มันออกมาดีมากเลย
ตกใจมันเป็นอุโมงค์ด้วยครับเป็นอุโมงค์ใต้น้ำเข้าไป
ใจ
สวยมาก
ถ้ำใช่ไหมถ้ำ
ข้ามเป็นข้าม
จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วทางจี
ใช่
ยี่สิบห้าเป็นไงพี่ต้องตามพี่ต้องมีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับซีรีส์เรื่องนี้
โอ้ ต้องบอกขนาดแค่ teaser เนอะวันเนี้ยแค่ teaser อะต้องทุกคนเนี่ยน่าจะรอแล้วล่ะ น่าจะรอคอยแล้วเนอะตื่นเต้นไปด้วย แล้วก็มีไมวายอะค่ะ เป็นหนึ่งใน partner ของเราที่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ยังเคยคุยกันเล่นๆเลยค่ะว่า ง่ายๆมีไมวายไม่ทำ โปรเจกต์ที่แล้วก็อาจจะเสกลมเสกฝนเสกพายุมาแล้วนะคะ แล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ในในความตั้งใจที่จะนำเสนอทั้ง พื้นที่เนาะที่เป็นแบบความสวยงามอะค่ะของทะเลไทย แล้วก็ใน production ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่นี่คือทีมผู้จัดนะคะและทีมนักแสดงที่ที่เรามั่นใจในการร่วมงานกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณทางมีไมวายมาก ๆ ด้วยที่ไว้วางใจทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ให้ได้ออกอากาศโปรเจกต์นี้นะคะอ่าซึ่งเราร่วมงานกันมาตลอดละในวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะสี่ทุ่มครึ่งก็ขอให้แฟนๆนะคะ ผู้ชมทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รอได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน มั่นใจ
แน่นอนเวอร์ชัน uncut ต้องทางไอซีอี
จริงๆเสริมเลยผมผมว่าอันนี้คือ Dream Team จริงๆอ่ะเหมือนเรามาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ทางบ้านผู้จัดมีไม่วายนักเขียนผู้กำกับแล้วก็นักแสดง มันเหมือนเป็นการโคจรอีกครั้งของ Dream Team ที่ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกรอคอยเนาะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางทีวีช่อง จี เอ็ม เอ็ม ห้าอย่างเดียว ก็ไอซีอีก็ได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับในการนำเสนอเวอร์ชัน uncut ซึ่งเมื่อกี้ได้รับสารจากเรื่องหลาย ๆ อย่างก็มั่นใจได้เลย เป็นอย่างที่ทุกคนรอคอยแน่นอนนะครับใน uncut version แล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งเป็นสมาชิก ไอ ซี อี Dream Team Premium ชัดตาแตกทุกอย่างที่อยากเห็นวิวทะเลวิวกว้างที่ผู้กำกับบอกไปเนี่ย เห็นชัดๆอย่างสวยงามเต็มอรรถการกันเลย
สุดท้ายให้พี่เมย์ผ่านแล้วกันครับสำหรับ
ค่ะ ก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะคะ ออกอากาศวันแรกวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน ช่องทางช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ และรับชมย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ซี อี หรือ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
insert ครับเดี๋ยวบอก